สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สู่คนเด้อวันนี้แม่จีสิมาอัปเดต ฝนฟ้าอากาศ อัปเดตน้ำซ้ายน้ำเซเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ท้ายน้ำเซน้ำเซกำลังแง่ขึ้นมาใกล้แล้ว อีก ประมาณสองหรือสามมื้อกระท่วม ลาดแง่ขึ้นมาหอดพี่เลยพี่น้อง ฝนตกสองสามมื้อสามคืนเนี่ยฝนลิ้นนะ สาดว่าบัดคอยบัดแห้งนะพี่น้องเนี่ยน้ำเซขึ้นมาฮอด กุกลำไยแล้วเรือเขาก็มาจอดอยู่นี่ใกล้ๆนี่พี่น้องใกล้ท่า บรรยากาศบ้านแม่จีด ตอนเช้าเช้าจ้า พากัน มาอัปเดตสายน้ำเซนะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นอันนี้ต้นงาเด้อพี่น้องเด้อ งาดำ เพิ่น บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเกิดเอง แบบมันไหลมาน้ำมันมาน้ำน้ำเนาะมันเกิดเอง เป็นป่าอยู่ ต้นงาดำ มาเบิ่งอัปเดต สายน้ำเซ นี่พี่น้อง ขึ้นมาฮอดพี่แล้ว ปีแต่เก่ากะน้ำขึ้นมาฮอดนี่แม่จิกะ มานั่งตกเบ็ดอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ สิดเบ็ดเอาปลา น้ำเซไหลเรือเขาเอาเขามาจอดท่วมเลยสายไฟ ท่วมเลยแห่ขึ้นมาฮอดพี่แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง อีกประมาณ หันยังตกอยู่สภาพเก่าก็สิประมาณสองหรือสามวันกะ ลาดตารางเฮือนแม่จีเลย เซขึ้น บ้านพังเลยพี่น้อง เด้อ บ้านพังเลย ต้นมะไข่อยู่ในแคมเซนี่โงย โงยลงเลยพี่น้องเขาก็บักตัดเลย ต้นไข่ ตกเบ็ดได้ได้พี่น้อง สิบเบ็ดนี่ได้ได้นี่มีเหยื่อ ปีแต่เก่ามาจีด สิคูปีคูปี ถ้าวัดศรีบุญเฮืองอัน กำลังขึ้น ใกล้ๆบ้านพังเลยพี่น้อง พ้นก็ขึ้นเลยพี่น้อง แบบบัดคอยบัดแห้งบัดคอยบัดแห้งบัดลิ้นแบบนั้นนะ แต่ว่า ตกตลอดกลางคืนก็ตกกลางเว้นก็ตก ผักเซเบื้องนั่นก็ คือกันเลย ผักเซเบื้องนั่นก็จอดเต็ม นำหน้าฮอดพี่พี่นะ ก็ไม่ อัปเดตพูนใบบุญมาแล้ว นางใบบุญก็มาเบิ่งน้ำเซ นางใบบุญ บ่ให้ใส่เพิ่นบ่สบายเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นไข้ไข้ออกตุ่ม พากันพ้น พ้นงดหยุดน้อยหนึ่งยิยะยิยะแล้วก็พากันลงมาเลาะ มาเลาะเบิ่งน้ำเซ เฮือ อะไรบุญเอ้ย อะไรบุญเอ้ยนะ โอ้
เบิกอีแม่
ฮะ มันบ่ให้ปกน่ะ เกิดตุ่มพี่น้องเอ้ยไข่ออกตุ่ม ไข่ออกตุ่มหัวหน้า ว้ายคำอยากลูกแม่บ่พาไปอยากเลาะ
เพราะละฝน
หัวดำหัวแดงฮะ
ฝนตกเนาะ
ไป จะไปเบิ่งดูน้ำบานอยู่ฮะ
นั่นแหละเพิ่
แง่เข้ามาแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งมากล้วยเฮาไป
จักสิเอาอยู่
กล้วยเฮาป้ากล้วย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 อันนี้จังว่ากล้วยกล้วย เอียหนัง ไปพักน้ำนิ่งฮะ เอ้ยน้ำท่วมเห็นบ่ พี่น้อง ก็กล้วยมาจีด เครือได้กะเห็นบ่ โอ้ย ย่านแต่น้ำท่วมปะเนี่ยแต่บุใหญ่บุแก่เลยพี่น้องเมืองไหนนี่ สามต้นกับสามเครือเลยพี่น้อง ลากกี่ดินเลย กล้วยสุกเขียว นี่ข้างภูมิทาแวนน่ะ ข้างคูป้า อันนี้เพิ่นเอิบอันเอิบยันงัวยันควายมาจ่องกินกกล้วยเพิ่นเด้อกกกระทันกับอันนี้น้ำนี่พอแอ้เอิบเมีย คันบ่เอิบยันงัวควายมาจ่องกินพี่น้อง กล้วยเฮาก็งามงาม มะฮงหัน เป็นดกอยู่พี่น้องปิดกินจนอยากเหียนนะ ปิดกินคู่มือบ่ได้ไปหากินทางเดย ตำมะฮงกินคู่มืออยู่เฮือน แฮะเออนี่ ห่างเนี่ย อะใบบุญไปแล้วใบบุญนี่ ให้บุญนี่ ไปแล้วสบายดีป้าลุงใบบุญเลยฮะ
ใบเห็ดเครือคือเนาะ
ไปแล้วเครื่องให้มันยามลายมาพี่ลามมาพี่ละ แก่เครื่องมันลามมาพี่เลย
เฮ้ยฮักมาแล้ว
ฝนตก
เฮ้ยชอบฮักมาแล้ว
อัปเดตทาง นี่นี่ก็กวนกล้วยหักก็งาม หนทางเปื้อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตาไปไปบ่ได้ ไปยากหนทาง เป็นขี้ต้มทางเขาเฮือนก็เรียบเปิดปาดแล้วพ้นตกห้าม เพราะว่าน้ำก็แหย่ขึ้นมา สูงตกทุกวันทุกวัน ทางไปเฮือนมาจีก็เปื้อนเปื้อน เครือหมักผักนี่ก็ปิดเอาหมดแล้วหมากมันพี่น้องเอ้ย มันก็หยุบหมดอายุการแล้วหมากมันเก็บไปแล้ว อันนี้โหบ่งามบ่พี่น้อง อันนี้คือทูนนะพี่น้องเด้อ ทูนกินกับตำหมูหู แกงกินกับแซ่บพี่น้องอันนี้ทูนเฮือนแม่จี ปลูกเส้นนี้เลยเพราะว่าบ่ได้ใส่ละคันได้ทางนี้ เฮ็ดหัวอัน ข้างหมากอันนี้แหละข้างหมากโตดนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มันหมดอายุแล้วก็สิได้ม้างออกยันงัวเหยียบคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เต้า เต้า ถ่ายรอบๆอันทางเขาคือการเปื้อนบ่พี่น้อง เปื้อนแห้งฝนตก ปั๊บ อันนี้ก็ต้นยอ บีกระทิง หมากกระหนอก กระโดกดกเด้อพี่น้องคือกับเพิ่นทุ่ม แม่จี้อยากตัดย้อนได้หมากมัน สิให้มันพ้นพ้นเศร้าซะก่อนจากสิสอบเนี่ยสิตัด หกแห้งล่ะ มันสูงโพดเนี่ยงามโพด คันท่วมคักๆกับบ่มีแถมอยู่กับท่วมอะไรอีกอะ คันท่วมเฮือนแม่จี้เฮือนหลังนี้ยังบ่ท่วมเด้อพี่น้อง ปีสองพันสิบแปดน้ำท่วมแม่จี้ได้มาอยู่มาพักน้ำเพิ่น นี่ก็เฮือนป้า เฮือนเพิ่นยังประมาณศอกน้ำจังถึง เฮือนแม่จี้และกลางเฮือนแล้วเพียงหัวเข่า หากินเลยเลยใส่มองใส่เอามอง ใส่ปลาได้กินเลยพี่น้อง ว้าวสีดาดก ทางเขาเฮือนกับเพื่อนแห้ง ปุ่มปุ้ยกับมานำบ่เห็นแต่หมูตอน อัปเดตบ้าน ทางเข้าบ้านอัปเดต น้ำเซ ให้ เอฟ ซี ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ คือทางเข้าบ้านมาจีได้ค่ะ คลิปนี้มาฮอในลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า สบายดี